สิพาไปเที่ยว บึงพลาญชัยเด้อบัดนี้ บึงพลาญชัย จังหวัดร้อยเอ็ดตะกี้นี่เที่ยวหัวโบสถ์บัดนี้เที่ยวบึงพลาญชัย มันอีหยังล่ะอยู่กลางน้ำนะ ลอยองลงเองแรงอยู่น่ะ พระเจ้าเฮ็ดอีหยัง แดดแดดฮ้อนฮ้อน แล้วสิพาขึ้นไปพุ่นสูง มันร้อนมันร้อนเที่ยงพอดี ตอนนี้เที่ยงพอดี มุมไก่
นู่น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 ตรงนู้นตรงนู้น ยืนตรงนู้นหน่อย ตรงนู้นให้แม่หน่อย
เอ้าสิพาขึ้นไปเทิงพุ่นได้บาดนี่ ย่างย่างฮ้อนก็ฮ้อน เอ้าเด็กน้อยไปไสนอนี่นอย่างอยู่ผู้เดียวนำหาเด็กน้อยก่อน หอโบสถ์น้อยสองอัน โอ้ยพามาเบิ่งนกบาดนี้ พุ่นน่ะนกพิราบนกพิราบ ย่างบ่บ่แม่นใกล้ๆเด้นี่ พุ่นน่ะ ย่างมาแต่พุ่นพุ่นพุ่นหอโบสถ์พุ่น บ่ได้ไกลกันเนาะ ข้าม ถนนมา บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ด มาหลายรอบแล้วก็บ่ได้มาอีกจักเทื่อ เบิ่งเด็กน้อยให้อาหารปลา เทิงปลาเทิงนกพุ่น หันไปทางหลังกับพุ่นหอโบสถ์ นี่ก็ บึงพลาญชัย ย่างต่อย่างต่อ สิพาย่างต่อเลาะเบิ่ง อ้อมมาข้างทางนี้บัดนี้ ไปนั่งชมวิวอยู่พู้นอยู่ ศาลากลางน้ำพู้น บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ด พามาเที่ยวบึงพลาญชัย อัศราพูนอยู่กลางกลางน้ำ บ่กล้าย่างไปผู้เดียว สาวเพิ่นนั่งถ่ายอยู่ห่มไม้เพิ่น สองสาวเพิ่นนั่งถ่ายอยู่ห่มไม้ ย่างไปหาเพิ่นก็ สาวสาวนั่งกินอีหยังน้อถ่ายอยู่เพิ่น ห่มไม้พุ่นน่ะ อ้าเลี้ยวไปมันนกสาบลาบอยู่ ถ้ามาเที่ยวให้จุใจแล้วเหมือนเที่ยวอยู่เบิดมื้อ ไปแต่เย็นเลยนะ น้ำพุน้ำพุ ก็จะเอาถังเนาะเอาถังไปตั้งไว้ในหัน ไปทางนั้นก็หอโบสถ์ พุ่น บ่ได้ไกลกัน หอโบสถ์บึงพลาญชัยติดกัน ย่างตากแดดเลยนี่ ขนาดนกมันยังฮ้อนเนาะพุ่นน่ะอยู่ห่มไม้ คนละไม่ย่างตากแดดไว้ สองสาวก็นั่งอยู่ห่มไม้ถ่ายอยู่ ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมง ไปแล้วนก
ข้างหลังปิดก็ <laughs> ได้
เอ้ยเบิ่งป่าบาดนี้ป่า ปลามันจะตัวใหญ่ใหญ่ ปลาตะเพียนนะนี่ มันเป็นตัวละกิโลมันบ่ อาหารมาป้อนอาหารมาป้อน โทรศัพท์ตกลงน้ำนี่บ่ได้กุ้มค่าเลยเนาะ <laughs> หลุดมือลงน้ำนี่ปฏิปลาหาไปกินซะละ เอ้ยมันตัวใหญ่แต่ตัวนี้ตัวนี้
เขาโดดได้ปะ